มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่ทางเขมรเขาประกาศแบบว่าไม่รับสินค้าไทย ไม่เอาสินค้าไทย แบบว่าแบนเลยห้ามรับมาขายทีนี้คนไทยก็ตีความกันไปต่างๆ นานานะว่า มันจะเป็นไปได้หรอเพราะว่าสินค้าไทยในเขมรนี่มีโคตรเยอะแล้วก็หลากหลายมาก แล้วเขาจะทำยังไงเออคนที่ขายของจะเป็นยังไง เพราะว่าหลายอย่างนี่ก็ผลิตในประเทศตัวเองไม่ได้ แล้วพอรับมาจากจีนมันก็ไม่ค่อยมีคุณภาพเหมือนที่ไทยเคยส่งไป ชาวบ้านเขาก็ใช้แล้วมันไม่ค่อยดีแบบนี้เขาก็ไม่อยากจะใช้กัน หลายๆ คนก็ยังไม่เคยไปเขมรก็ไม่รู้ว่าแล้วสินค้าที่ขายในนั้นจะเป็นแบบไหนต่อไป ทีนี้มีชาวต่างชาติเขามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง ประมาณว่าไปเที่ยวเขมรมันก็คือประเทศเขมรนั่นแหละ แต่ทีนี้พอเข้าร้านของชำเมื่อไหร่นะนึกว่าร้านค้าไทยซะอีกเพราะว่าสินค้าไทย เต็มเชลฟ์วางของเลย เขาเป็นชาวอังกฤษ เขาบอกว่ามาเที่ยวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็นานพอสมควรแล้วชอบเที่ยวเป็นนักท่องเที่ยว ก็ประมาณว่าบ้านรวยเที่ยวได้เยอะ เขาบอกว่าเคยอยู่ไทยมาสองปี กินอยู่แบบคนท้องถิ่นเลยแล้วก็ใช้ชีวิตธรรมดาแบบคนในกรุงเทพด้วย ไปตลาดนั่งรถเมล์กินข้าวแกงอะไรแบบนี้ ทีนี้วันหนึ่งคิดว่าเอาล่ะเดี๋ยวไปดูประเทศเพื่อนบ้านไทยซะหน่อยดีกว่า ที่เขาเรียกว่าประเทศเพื่อนบ้านเพราะเขายังไม่ได้รู้สถานการณ์อะไรในตอนนั้น เขาบอกว่าประเทศที่ใกล้ที่สุดในแผนที่ก็คือกัมพูชา หรือที่เพื่อนคนไทยชอบเรียกกันว่าเขมร ผมไม่ได้มีอคติกับกัมพูชาเลยตอนแรกนะ่ะก็รู้สึกตื่นเต้นมากด้วยซ้ำเพราะว่าอยากจะไปเห็นนครวัด อยากจะเห็นวิถีชีวิตของเพื่อนบ้านไทยว่าเป็นยังไง แต่เราก็ตื่นเต้นแทนเขานะว่าจะไปเจออะไรบ้าง เขาบอกว่าซื้อตั๋วจากอรัญประเทศ นั่งรถข้ามชายแดนเข้าไป ทีนี้พอพ้นด่านปุ๊บ ก็รู้สึกในใจเลยว่าเอ๊ะนี่ เป็นขอบเขตของไทยหรือเปล่า หรือว่ายังอยู่ในประเทศไทยอยู่เลย ก็ธรรมดาของนักท่องเที่ยวพอได้เข้าเขตประเทศไหนก็อยากจะดูสินค้าของที่นั่นว่าเขามีอะไรขายบ้าง เขาบอกว่าสินค้าไทยไหนอยู่ทุกซอก ทุกซอย คนไทยไม่ต้องพูดถึงหรอกเดี๋ยวผมพูดเองเขาว่างี้ เขาบอกว่าผมเดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อเล็กๆ ที่ชายแดน น้ำดื่มจะเป็นยี่ห้อน้ำทิพย์ เอนี่ผมพูดชื่อผลิตภัณฑ์ออกสื่อได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ขนมก็จะมีเล โปเต้ เบนโตะ มโนรา เออ มีมโนราด้วย ยาสีฟันก็จะเป็นดาลี่ซิสเทมมาคอนเกตเขาว่าเนี่ยน่าจะผลิตจากไทยแหละ เพราะว่าเคยเจอที่ไทยเยอะ ต่อมาก็เป็นสบู่ลักโชกุบุสึเบบี้ไมเขาบอกว่ายี่ห้อที่เขียนน่ะก็เป็นภาษาไทยด้วยนะ ไม่ใช่ภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาเขมร ไปแล้วหมวดน้ำหมวดขนมของกิน ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวความสะอาด และทีนี้หมวดเสื้อผ้าเขาบอกว่าก็เจอผ้าไหมน่าจะทำในไทย รองเท้าแฟชั่นแบบไทย แล้วก็เสื้อพิมพ์ลายจากแพลตินัม เสื้อพิมพ์ลายจากแพลตินัมอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่าเป็นยังไง เขาบอกว่าตอนแรกผมคิดว่าอ้าวเขมรนำเข้ามาเฉยๆละมั้ง แต่ทีนี้พอเดินเข้าไปในตลาดกลางของเสียมราฐคือมันต้องเป็นแบบสินค้าท้องถิ่นเยอะๆ มันควรจะเป็นแบบว่าสินค้าโอท็อปเขมรอะไรประมาณนั้น เขาบอกว่าผมงงเลยตกใจว่าเฮ้ยเครื่องสำอางในตลาด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแบรนด์ไทย ข้าวสารมาจากข้าวของโคราชเอาบ้านผมเอง แม้แต่ร้านขายซิมมือถือก็ยังมีแผ่นโฆษณาจาก เอ ไอ เอส ที่เขียนไว้ว่าใช้ได้ที่ฝั่งเขมร เกือบจะทุกมิติแล้วนะทีนี้เหลือพวกยารักษาโรค เขาบอกว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยมันน่าจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แทรกเข้าไปในทุกช่องว่างในเขมรเลย ทีนี้พอตอนกลางคืนก็เดินไปตลาดกลางคืนของเสียมราฐ เพราะว่าตอนกลางวันนี่อารมณ์เสียแล้วไงอะไรว่าจะมาดูของเขมรซะหน่อยเจอแต่ของไทย เสียงเพลงจากลำโพงนี่คือเพลงลูกทุ่งไทยเลย เพราะว่าเขาอยู่มาสองปีเขาได้ฟังมาเกือบหมดแล้ว เพื่อนคนไทยนะเปิดให้ฟัง โดยปกติแล้วในเขมรเนี่ยก็จะเป็นประมาณว่าเอาเพลงไทยไปแล้วก็เปลี่ยนเนื้อร้องเป็นภาษาของเขมรแทนก็คือก๊อปแบบนั้น แต่ทีนี้เปิดของคนไทยร้องเลย เขาก็ถามคนขายว่านี่เพลงของกัมพูชาเหรอ คนขายบอกว่าไม่ไม่อันนี้เพลงของไทยก็เพราะดี เออก็น่าแปลกใจว่าทำไมยังใช้ชีวิตปกติได้อยู่ในนั้น ไม่โดนคนร้านข้างๆเขาด่าเอาเหรอ หรือว่ามันเป็นแหล่งต้อนรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเขาก็เลยไม่ถือกัน เขาบอกว่ามีร้านนวดด้วย ร้านนวดนี่ที่ไหนก็น่าจะมีนะ ทีนี้ต่อมาเป็นร้านอาหารก็จะมีเมนูส้มตำ ข้าวผัดกะเพรา แกงเขียวหวาน ร้านคาราโอเกะก็จะมีเพลงไทยที่เยอะกว่าของเขมรเองด้วยซ้ำ ผมก็เลยมาคิดในใจว่าอิทธิพลของไทยในเขมรเนี่ยน่าจะเป็นทั้งเรื่องชีวิตประจำวันที่แทรกซึมไปหมดแบบไม่รู้ตัวกันแล้ว ทีนี้เขาก็มาพูดถึงเรื่องหลักเลยที่เขาได้ข่าวมาก็คือ แล้วจะแบนประเทศที่เราใช้ของเขาทุกวันได้ยังไงผมก็สงสัย พอผมกลับเข้ามาโซเชียลก็เห็นข่าวการเมืองของทางเขมรเนี่ยมีการพูดถึงเรื่องการแบนสินค้าไทย รวมไปถึงเรื่องการสร้างกระแสชาตินิยมเพื่อที่จะต่อต้านไทย ผมเข้าใจเรื่องการเมืองนะ แต่ว่าทุกประเทศนะมีปัญหาทางประวัติศาสตร์กันทั้งนั้น ทีนี้พอผมเห็นเด็กวัยรุ่นของเขมรเล่น ติ๊กต็อก ด้วยมือถือแบรนด์จีน แต่อีกมือนึงนะก็ถือขนมของไทยแล้วก็น่าจะใส่เสื้อผ้าจากโรงงานไทย ฟังเพลงไทย เต้นตามท่าจากคลิปฝั่งไทยแล้วก็บอกว่าหยุดซื้อของไทย ผมก็นั่งขำในใจได้แต่งงว่าแล้วคุณจะหยุดยังไง ในเมื่อชีวิตคุณก็พึ่งไทยเต็มตัวอยู่แล้ว ทีนี้พอเรามานึกภาพผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เป็นของคนไทยที่เขาบอกกันนะ ตื่นเช้ามาแปรงฟันด้วยยาสีฟันไทย ฟอกสบู่ของไทย ใส่เสื้อผ้าจากไทย แล้วก็เดินออกมาบอกว่าต่อต้านไทยแบนสินค้ามันแบบนี้เหรอ เอาเข้าไปกลับไปเคลียร์ของในบ้านตัวเองก่อนดีไหม เขาบอกต่อว่าผมไม่ได้เลือกข้างแต่อยากจะพูดความจริง ผมไม่ได้พูดเรื่องนี้เพื่อยกย่องไทยหรอกนะ หรือว่าจะเหยียดเขมร ผมก็รักทั้งสองประเทศในฐานะนักท่องเที่ยว แต่สิ่งที่ผมเห็นคือประเทศไทยน่ะแข็งแรงมากในเชิงวัฒนธรรม และเศรษฐกิจระดับรากหญ้า จนคนในประเทศเพื่อนบ้านเองก็เลือกใช้โดยที่ไม่รู้ตัวจนซึมไปหมดแล้ว คนเขมรทั่วไปเขาไม่ได้คิดเรื่องการเมืองหรอกครับ ผมคิดว่าเขาน่าคงจะคิดแค่ อันนี้อร่อย อันนี้ใช้ดี อันนี้ถูกกว่า เขาคงจะไม่ได้แยกแยะว่านี่มาจากไทย จีน หรือเวียดนาม แต่ดูเหมือนมันจะเป็นสินค้าจากไทยเนี่ยเข้ามาชนะใจคนเขมรด้วยคุณภาพมากกว่าการโฆษณา ก็เหมือนอย่างเราๆสมมติจะซื้อพวกบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากินใช่ไหม ไม่ต้องโฆษณาหรอกลองซื้อมากินแล้วอันไหนอร่อยก็คืออันนั้นแหละ และทีนี้เขาก็ลองมาคิดดูว่าถ้าจะตัดประเทศไทยออกจากชีวิตในเขมรน่ะจะต้องตัดอะไรบ้างนะ เขาก็ไล่ดูพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ แล้วก็บอกว่าหยุดกินขนมครึ่งตลาด เลิกฟังเพลงใน YouTube ลบท่าเต้นใน TikTok เปลี่ยนเสื้อผ้า เปลี่ยนแชมพู เปลี่ยนยาสีฟัน แล้วเขาก็สรุปท้ายบทความเขาเขาบอกว่าผมน่ะเคยเรียนรัฐศาสตร์ ก็เลยเข้าใจเรื่องอธิปไตยแล้วก็ความขัดแย้ง แต่พอได้มาลองใช้ชีวิตจริงในภูมิภาคนี้ ก็เข้าใจว่าประเทศไหนควบคุมสินค้าได้ ประเทศนั้นน่ะก็จะครองใจประชาชนโดยที่ไม่ต้องยิงปืนเลย แล้วประเทศไทยทำแบบนั้นได้ คนไทยยังไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าตัวเองน่ะครองเขมรไปแล้ว โอ้โห อันนี้เราครองเขมรไปแล้วใช่ไหม ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นนะเขาถึงได้ดิ้นรนอะไรกันขนาดนี้ ทีนี้ถ้ามองกลับกันนะ ประเทศไทยประกาศว่าแบนสินค้าเขมร จะมีใครรู้สึกเศร้าเสียใจหรือว่าลำบากใจอะไรบ้างไหม สินค้าเขมรในไทยมีอะไรบ้างเนี่ย ด้วยความอยากรู้เลยไปหาข้อมูลเพิ่มมา มันจะเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มซะมากกว่าครับ อย่างเช่นพวกผลผลิตทางการเกษตร ก็จะเข้ามาแบบเป็นวัตถุดิบนะ ไม่ได้มาเป็นแบรนด์เป็นแบบว่าติดยี่ห้ออะไร พวกมันสำปะหลังสด ข้าวเปลือกข้าวสาร ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แต่ว่าพวกข้าวเปลือกกับข้าวสารนี่จะนำเข้ามาเฉพาะในช่วงที่ไทยนะขาดตลาดเท่านั้น แล้วก็จะมีเบียร์ของเขมรมีขายในไทยอยู่นะ แต่ว่าต้องไปหาในร้านเฉพาะทาง ยี่ห้อก็สมเป็นเขมรจริงๆครับ ก็มียี่ห้ออังกอร์เบียร์ แคมโบเดียเบียร์ ตั้งชื่อกันง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็มีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเขมรด้วย ตั้งชื่อคล้ายกับของที่นี่เป๊ะเลยก็คือยี่ห้อมาม่า เออ เป็น เอ็ม เอ เอ็ม เอ ครับ คนละเจ้ากันไม่ใช่ของไทยนะ โอ้โห เลียนแบบแบบหน้าด้านๆเลยอ่ะ เขาจะมีขายเฉพาะในตลาดแรงงานเขมรเท่านั้นที่อยู่ในไทย ถ้าใครอยากจะลองกินนี่ไปตามแคมป์คนงานก่อสร้างที่เป็นแรงงานชาวเขมรนะ น่าจะเจอ แล้วก็มีน้ำปลาร้าจากเขมรด้วย มีในบางร้านที่เป็นอาหารอีสานที่เจ้าของเป็นคนเขมรหรือเชื้อสายเขมรครับ ทีนี้ถ้าเป็นแนวงานหัตถกรรมพวกผ้านะ ก็จะมีผ้าไหมเขมรอยู่เหมือนกัน มีขายในไทยด้วย แต่ก็ต้องยอมรับในระดับสากลเลยว่าผ้าไหมของเขามันคุณภาพไม่ค่อยดี มีของตกแต่งบ้านจุกจิกบ้าง แต่ว่าจะเป็นแนวเลียนแบบมาจากอินโดจีนอะไรพวกนี้ พวกยาสมุนไพรเครื่องสำอางก็มีนะ เคยส่งมาขายในตลาดออนไลน์ในไทยด้วย แต่ว่าไม่ติดตลาด น่าจะเจ๊งกันไปแล้ว ถ้าเอาที่มีชื่อเสียงที่สุดมีอยู่สิ่งเดียวเลยของเขมร ก็คือพริกไทยกำปอดมีแค่นี้ครับ อันนี้คือสินค้าที่มีชื่อเสียงที่สุดของเขมรเขาแล้ว แต่ก็มีขายในไทยเล็กๆน้อยๆบ้างนะ ไม่ได้ถึงขั้นขายดีอะไร ส่วนมากจะมีในร้านอาหารฝรั่งเศส นั่นไงฝรั่งเศสเจ้าอาณานิคมเขา แต่ขายราคาโคตรแพงครับ แพงกว่าพริกไทยปกติทั่วไปซะอีก อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ